ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Welcome back to my channel Thai Updates Hub วันนี้เรามีรถออฟโรดรุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Jeep เจ ห้า รถสายลุยดีไซน์คลาสสิกที่ผสมความดิบ ความเท่และเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียว รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่สร้างกระแสแรงมากในกลุ่มคนรักออฟโรด เพราะมันไม่ได้มาแค่หน้าตาที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจมากสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่แรกเห็น Mitsubishi Jeep เจ ห้า จะให้ความรู้สึกเหมือนรถออฟโรดระดับตำนาน เส้นสายตัวถังทรงเหลี่ยมดูแข็งแรง ฝากระโปรงหน้าทรงแบนกระจังหน้าดีไซน์เรียบแต่ดุดัน ไฟหน้าทรงกลมผสมไฟเลดสมัยใหม่ทำให้รถคันนี้ดูคลาสสิกแต่ไม่ล้าสมัย ตัวถังขนาดกระทัดรัดเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางโหด กันชนหน้าหลังออกแบบมาสำหรับออฟโรดจริง มีมุมไต่มุมจากที่ดีระยะห่างจากพื้นสูงทำให้การขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารทำได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างของตัวรถให้ feel รถลุยแท้ๆซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรด ล้ออัลลอยลายสปอร์ตหรือแบบออฟโรดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มือจับประตูเรียบง่ายกระจกบานใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ หลังคาทรงเหลี่ยมช่วยเพิ่มพื้นที่ศีรษะภายในและยังมีรุ่นที่สามารถถอดหลังคาหรือเปิดหลังคาได้สำหรับสายผจญภัยอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Jeep เจ ห้า ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความดิบกับความทันสมัย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระดี เหมาะกับการนั่งทางไกลเบาะบางรุ่นใช้วัสดุกันน้ำเหมาะกับการลุยป่าลุยโคลนแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบแข็งแรงใช้วัสดุที่ดูทนทานหน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางกล้องมองหลังและระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ ควบคุมระบบต่างๆได้ง่ายมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกแสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนและข้อมูลการลุยออฟโรดเช่นมุมเอียงอุณหภูมิและระบบบล็อกเฟืองท้ายช่องเก็บของภายในมีให้ใช้งานหอลายจุด เหมาะทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Jeep เจ ห้า ถูกออกแบบมาเพื่อการลุยอย่างแท้จริง คาดว่าจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาดประมาณ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดสี่ ลิตรให้แรงบิดสูงเหมาะกับการขับออฟโรดและลากจูง ส่วนเครื่องยนต์เบนซินจะให้การตอบสนองที่นุ่มนวลกว่า เหมาะกับการใช้งานในเมือง ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อจะมาพร้อมระบบ สี่คูณสี่ แบบเลือกโหมดได้มีโหมดสำหรับถนนปกติทางลูกรังทรายโคลนและหินพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะในสภาพทางที่ยากลำบาก ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับการกระแทกและการบิดตัวของตัวถัง ทำให้การขับขี่ในเส้นทางออฟโรดมีความมั่นคงและปลอดภัย แม้จะเป็นรถสายลุยแต่การขับขี่บนถนนปกติของ Jeep เจ ห้า ก็ถือว่าทำได้ดีการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำการเก็บเสียงทำได้ในระดับที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับรถออฟโรด ระบบเบรกให้ความมั่นใจมีระบบช่วยเหลือการขับขี่พื้นฐาน เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยลงทางลาดชัน ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Jeep เจ ห้า จัดมาให้ครบตามมาตรฐานยุคใหม่ทั้งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวกล้องรอบคันในบางรุ่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยจอดรถทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่ลุยเก่ง แต่ยังปลอดภัยสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สิ่งที่หลายคนสนใจมากคือเรื่องราคาในประเทศไทย จากข้อมูลและกระแสที่ออกมาคาดว่า Mitsubishi Jeep เจ ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาเริ่มต้นในประเทศไทยประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจขยับขึ้นไปที่ หนึ่ง ล้านกลางถึงปลายสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ออปชั่นจัดเต็ม หากเทียบกับสมรรถนะรูปลักษณ์และความสามารถในการลุยถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถออฟโรดในตลาดเดียวกัน เมื่อมองภาพรวม Mitsubishi Jeep เจ ห้า เป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากได้รถออฟโรดจริงจัง แต่ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใครสมรรถนะพร้อมลุยเทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้มากกว่ารถออฟโรดระดับพรีเมียมหลายรุ่น รถคันนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบการผจญภัย ชอบขับรถเข้าป่าขึ้นเขา หรืออยากได้รถที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน Mitsubishi Jeep เจ ห้า คือรถที่ควรอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน และถ้าคุณคิดอย่างไรกับรถรุ่นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้านล่าง กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Updates Hub เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Welcome back to my channel Thai Update Hub วันนี้เรามีรถออฟโรดรุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Jeep เจ ห้า รถสายลุยดีไซน์คลาสสิกที่ผสมความดิบ ความเท่และเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียว รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่สร้างกระแสแรงมากในกลุ่มคนรักออฟโรด เพราะมันไม่ได้มาแค่หน้าตาที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมสมรรถนะและราคาที่น่าสนใจมากสำหรับปี สองพัน ยี่สิบห้า ตั้งแต่แรกเห็น Mitsubishi Jeep J ห้า จะให้ความรู้สึกเหมือนรถออฟโรดระดับตำนาน เส้นสายตัวถังทรงเหลี่ยมดูแข็งแรง ฝากระโปรงหน้าทรงแบนกระจังหน้าดีไซน์เรียบแต่ดุดัน ไฟหน้าทรงกลมผสมไฟเลดสมัยใหม่ทำให้รถคันนี้ดูคลาสสิกแต่ไม่ล้าสมัย ตัวถังขนาดกระทัดรัดเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางโหด กันชนหน้าหลังออกแบบมาสำหรับออฟโรดจริง มีมุมไต่มุมจากที่ดีระยะห่างจากพื้นสูงทำให้การขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารทำได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างของตัวรถให้ feel รถลุยแท้ๆซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรด ล้ออัลลอยลายสปอร์ตหรือแบบออฟโรดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มือจับประตูเรียบง่ายกระจกบานใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ หลังคาทรงเหลี่ยมช่วยเพิ่มพื้นที่ศีรษะภายใน และยังมีรุ่นที่สามารถถอดหลังคาหรือเปิดหลังคาได้สำหรับสายผจญภัยอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Jeep J ห้า ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความดิบกับความทันสมัย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระดี เหมาะกับการนั่งทางไกลเบาะบางรุ่นใช้วัสดุกันน้ำเหมาะกับการลุยป่าลุยโคลนแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบแข็งแรงใช้วัสดุที่ดูทน